สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากากกับ Icecyvictory อีกตามเช่นเคยครับ <sighs> รอบนี้อะไรอีกนะ โอโตริ ขนมโอโตริ ดราก้อนบอลอีกแล้วของสะสม รอบนี้ก็จะเป็นเหรียญนะ เหรียญเหล็ก สมัยก่อนเคยเล่นบ้างเหรียญเหล็ก เหรียญเหล็กกลมๆอ่ะ สมัยก่อนผมเคยเล่นอยู่นะครับ ก็หลังๆเนี่ย ช่วงที่ผมถ่ายเนี่ย ช่วงนี้โอเดนย่ามันจะหมดไฮละ หมดช่วงแล้วจะไปเป็นเซนเซย่าละ หมด part ของมันละที่การ์ดจะออกนะครับ ก็ เหงาๆเซ็งๆก็อยากจะลงลุ้นเหรียญบ้าง เหรียญเขาก็นิยมนะครับ แล้วก็จะมีของ คือพูดง่ายคือเหรียญพิเศษอ่ะ ก็เหมือนพวกแบบการ์ดโอเดนย่าก็จะเป็น SSR ใช่ไหม แต่นี่ก็จะเป็นเหรียญพิเศษ เป็นสีทองนะครับ ก็ <sighs> รอบนี้ผมซื้อมา ผมก็ไปซื้อมาที่แมคโครนะครับ ซื้อยกกล่องมาเลย ซื้อยกกล่องอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายดู นี่ เป็นกล่องนี้เลยนะครับ นี่ ก็ ซื้อมาทั้งหมด4กล่องนะครับ มา4กล่องมีทั้งหมดกี่ห่อนะ12ห่อต่อกล่องก็12 4 48นะครับ48ห่ออยู่ข้างในนะครับ เป็นเหรียญดราก้อนบอลนะครับ เห็นไหม นี่มันมีสะสมหลายแบบเลย เห็นไหมครับ มีทั้งหมดกี่แบบเนี่ย อ๋อ ลืมไปว่าลังไอ้แบบเนี้ยมันต้องเป็นลังสีฟ้าอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลังสีแดง มันก็จะเลข number ก็คือ81ถึง160นะครับ ก็ อันที่คนฮิตๆกันก็คือตามเนี่ย ตามหมายเลขเนี่ย พวกเนี้ย ก็คือมันเป็นเหรียญพิเศษนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าลายอะไร แล้วก็ไอ้ที่เป็นลูกดราก้อนบอลนี่ก็คนก็ตามหา อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสินค้าของอะไรเอ่ย ไม่ใช่ของ โคโครินะ เป็นขนมข้าวโพดตาโอโตริ ของ โอโตริเหรอ เครือเดียวกับโคโคริไหมเนี่ย ไม่ชื่อคล้ายกัน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ผมบอกผมหน่อยนะกันนะ ก็ ไปเปิดเลยดีกว่า เนาะ ไปแกะกันเลยดีกว่า เพราะว่านี่ก็ถ่ายกี่โมงเนี่ย กี่โมงนะเดี๋ยวนะ ถ่ายตอน นี่ ตีสองห้าสิบสี่ <laughs> เดี๋ยว7 โมงผมก็ต้องตื่นแล้ว6 โมงครึ่งผมก็ต้องตื่นแล้วทำงาน รีบถ่ายดีกว่า <laughs> โอเคครับไปแล้วเราไปถ่ายกัน เดี๋ยวผมแกะ ต้องกลับกล้องนะ จะไม่เห็นหน้าผมแล้วกัน มันจะได้เห็นเหรียญชัดๆ เดี๋ยวผมขอแกะในสตูของผมเลยไป นี่ ขนมนะครับ ก็จะเป็นห่อเล็กๆอย่างนี้นะ รสซีฟู้ดย่างสาหร่ายนะครับ เหรียญมันก็จะแปะมาอย่างนี้เลย นี่มาอย่างแรกคือแกะเลย ไม่รอแล้วเอางั้นเดี๋ยวผมชิมขนมก่อนเลยดีกว่าว่าขนมรสชาติมันเป็นไงนะครับ ก็ตกเบ็ดเสร็จห่อละ5 บาทเนี่ยแหละครับ ที่เขาขายกัน แต่ผมซื้อยกนี่มา ไม่รู้ว่ามัน เฮ้ย เหมือนโอเดนย่าเลย ลายเหมือนกันนะ ผมชิมก่อน เอาเหืองเอา รสชาติเหมือนกันเลย โอเดนย่า แต่ว่าข้างนี้มันจะ รสชาติจะบางกว่า อ่อนกว่าหน่อย โอเดนย่าอร่อยกว่าเยอะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบ โอเดนย่ามากกว่า รสชาติมันจัดกว่าป่ะ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า ไม่รอช้า เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกเป็นเหรียญอะไรเอ่ย นะครับ 48 เหรียญน่ะ ดูผมแกะ ก็เหรียญก็ด้านหลัง อันนี้คือด้านหลังนะครับที่เห็น ชึบ เป็นใครเอ่ย โกฮันนะครับ ทำไมมันแบบสักๆอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะครับว่าเหรียญมันสักๆ power 300 เบอร์ 12 นะครับ กล้องโฟกัสไหมเนี่ย ไม่โฟกัสเหรอ <laughs> นี่นะครับ ไป 1 เหรียญนะครับ ไปก่อนเลย มาแกะห่อต่อไป ห่อต่อไปนะครับ ก็ แกะมาเลยครับ เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปแกะให้ครบทุกอันแล้วผมมาแกะทีเดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ เยอะเลย เหลือ 11 ห่อนะครับ มาผมแกะเลย ฮึบ ซุป พิกาโลนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ดึกแล้วดึกแล้ว ติดกันนี่ว่ะกระเทป ซึบ ครึบ โอ้โหไม่มีเหรียญทองโผล่มาเลยเว้ย ไม่มีเหรียญทองโผล่มาเลยอ่ะ มา เฮ้ยอันนี้เหรียญทองปะเนี่ยเห็นขอบแล้ว โอ้ยเป็น ลูกแก้วดราก้อนบอลนะครับ3 ดาวนะครับ โอเคได้ลูกแก้วมาแล้วเว้ยได้ลูกแก้วลูกแก้วถือว่าสวยนะ ซึบ อันนี้ใครเอ่ยผมไม่ค่อยเซียนเรื่องดราก้อนบอลนะครับต้องขออภัยด้วยนะ แต่บางตัวผมอาจจะไม่รู้จักนะครับ ผมดูดราก้อนบอลรุ่นแรกๆนะครับอันนี้อะไรบูมาเหรอ ไปก่อนครับ พูดง่ายคือผมตามล่าเหรียญทองพอผมขอมีเหรียญทองก็พอละ พวกเหรียญมังกรอะไรอย่างเงี้ยซึบ โกฮันอีกแล้วลังนี้มันจะมีซ้ำไหมนะ หรือว่าหนึ่งลังจะเป็นแบบมีทองหนึ่งเหรียญ เหมือนพวกโอเดนย่าครับที่แบบว่าหนึ่งแพ็คจะมีทองอ้าวนี้เป็นอะไรนะ โกคูนะครับ ว่าจะเป็น แบบว่าหนึ่งแพ็คเหมือนขนมโอเดนย่าหนึ่งแพ็คจะมีวิบวับจะมีทองจะมีไพ่พิเศษหนึ่งเนี่ยอันนี้หนึ่งลัง หนึ่งลังอาจจะมีอ้าวเหลืองมาแล้วเหลืองเหลืองเหลืองคืออะไรเหลืองคืออะไร เหลืองคืออะไรฮึบลูกแก้วดราก้อนบอลครับ จ้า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  โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแกะโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เดี๋ยวผมมาแกะก่อน เอ้าแกะโดนอะไรเนี่ยเฮ้ย เหรียญทอง นับ ป้าใช่เหรียญทองปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เบอร์35เบอร์35นี่นับป้า เอ้าทำไมมันไม่ตามด้านหลังล่ะด้านหลังมันเขียนว่า81ถึง160แต่เบอร์ที่ออกมาก็คือ02อ๋อมันก็เหมือนกันละมั้ง มันก็เหมือนกันแหละผมเพิ่งสังเกต มันก็คงเหมือนกันแหละ ก็คือออก ไม่ต้องลังฟ้าลังแดง โอเค อะไรเราก็ไปจากกันต่อเลย นี่คือเหรียญสวยไหมอ่ะใช่เหรียญทองไหมอ่ะ น่าจะเหรียญทองนะ เหรียญดูดีไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับเนี่ย โอเคครับไป ฮึบเอ้ยขอบทองมา นี่เนี่ยเหรียญทองของแท้ครับ เหรียญทองของแท้ เบอร์117นะครับ แต่แบบมันไม่ทองนะเนี่ย เบอร์17 117เห็นไหมเนี่ย กล้องไม่โฟกัส ทำไมไม่ทองแล้ววันนี้เหรียญทองเฉย เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญทองเนี่ยทองเยอะเลย ไป เอาแล้วทองมาอีกแล้วฟลุปโอ้ยพิกโลทองครับ สวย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  สวยไง เฟี้ยวอยู่นะ ถือว่าโอเคโอเคครับเดี๋ยวไปลังต่อไปนะครับ ลังแรกจบไปแล้ว ลังแรกจบไปแล้วลังต่อไปนะครับ เอาผมไปแกะมาแล้วกัน อีก12ห่อนะ บ่าย มาแล้ว 12 ห่อต่อเลย รวดเร็วทันใจ ฮึบเอาแกะมา มาเลยครับ ไม่ใช่เหรียญทองนะครับรอบนี้ ไม่ใช่เหรียญทอง ไปไม่เป็นไร ฮึบ ปั๊บแกะแล้วแกะเลย อุ้ยขอบทองมะเนี่ย แหม มันเขาเรียกว่าเหรียญเงินมั้งถ้าที่ผมจำได้เนี่ย เหรียญเงิน เหรียญเงินนะครับ มันมีหลายเหรียญ ฮึบ ฮึบ อึบเหรียญเงินอีกแล้วเอ้ามันเรียกว่าเหรียญทองเหรียญเงินวะสีแม่งปนกันไปหมดเลยซื้อมาแบบไม่มีความรู้อะไรเลยนะ อันนี้แบบซองบางๆนะนี่ผมหยิบแบบ นี่เลย หยิบเลย อึ๊บ ฮึบเอ้ยโกคู โกคูนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ แกะแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะแกะแบบแกะก็คือแกะเลยอะ ซึบไอ้มาอีกแล้วครับโกฮันนะครับ เหนียวไปหมดเลย นี่แบบผมแกะชุยมาเลยอะ โอ้โห ช้างอีกแล้วในโอเดนย่านี่เจ็บแสบมากเลยนะไพ่ช้างออกบ่อยๆไอ้มาแล้วขอบทองมาอีกแล้วฟรึบ เวจิต้านะครับ เวจิต้า ตัวโปรดผมนะผมชอบเวจิต้า เหรียญสวยเหมือนกันนะ เนี่ย โกทังนะครับ ก็ ฮึบ ทำไมไม่มีมังกรออกมั่งเลยอะฮะ ไม่มีมังกรออกมั่งเลยอะ อ้าวมาเดินทางเหรียญสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง ของมังกรสักตัวไม่ได้เหรอ ฮะ โกคูนะครับ ก็ตามนี้นะครับเหรียญ นี้ไป2ลังนะครับเดี๋ยวผมไปแกะลังที่3ต่อดีกว่านะครับ ไอ้ลังเมื่อกี้มันตกหล่นอยู่อันนึงนะครับเดี๋ยวผมมาแกะกัน ต่อ ตกหล่นนะครับอันนี้ตกหล่นจากลังที่แล้วนะ นี่ฟรึบเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินพิกาโร เหรียญเงินจ้ามารอบนี้ก็12เหรียญเหมือนเดิมครับ ขออภัยเสียง ห่อกระดาษด้วยนะห่อพลาสติกอะเสียงดังดัง เอาครับเหรียญทองมาอีกแล้วนี่เหรียญทอง เหรียญทองมาอีกแล้วขอบทองมาแล้ว ขอบทองมาแล้วเป็นอะไรเอ่ยฟรึบโอ้โกทังนะครับ สวยสวยสวยอันนี้เป็นรูปเดียวกับใน โอเดนย่านะในการ์ดที่ผมมี ปึ๊บ เหรียญธรรมดานะครับ นี่ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้อะ บับบี้ดี้เหรอบับบี้ดี้เหรอ อะไรดีดี้เหรอ <laughs> มานี่ผมเอาโชว์หน้าออกมาเลยดีไหม ฟึบโอ้แต่ละแกะแต่ละมันเหรียญมันพลิกฝั่งไม่เหมือนกันนะแบบผมปกติมันแกะด้านหน้ามันต้องเห็นเลยไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะฟึบ ได้ลิงมานะครับ ลิงโกฮันนะครับ นะครับผมแกะอย่างต่อเนื่องเลยครับโอ้ยอันนี้คงใส่คงต้องตัดแล้วครับ โอ้ยทองอีกแล้วโอ้ย เหรียญทองแล้วแต่ผิวมันสักๆมันเป็นอย่างนี้แล้วเออใช่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแน่เลยเขาทำให้มันสักๆนะครับ เป็นทุกเหรียญ เหรียญทองนะครับ ถือว่าโอเคนะครับเหรียญทองนี้สวยสวยสวย โกคูทอง มีอะไรที่เด็ดกว่านี้ไหม ผมตามหามังกรนะเนี่ย ตามหามังกร ฟรึบ ไม่ใช่มังกร ผมว่าผมเอาออกมาอย่างนี้ดีกว่านะ ชึบชึบ เมื่อยแขน เพื่อผู้ดู ผมยอมเมื่อยได้ครับ เฮ้ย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 เหรียญอะไรเหรียญอะไร ชึบพิคาโลอีกแล้วครับ พิคาโล เมื่อก่อนเป็นตัวการ์ตูนที่ผมชอบเหมือนกันนะพิโกโล เป็นตัวที่แบบว่าจำชื่อได้ง่ายที่สุดต่อจากโงกุลนะครับ ปึ๊บ โกคูครับเหรียญสีชมพูมันเลย นี่ สวยสวยสวยนี่ยังไม่มีขอแค่อย่าซ้ำเยอะก็พอแล้วผมอะ ไม่มีอะไรเยอะหรอกไม่ขออะไรเยอะมาก นะครับ ชึบ โกคูอีกแล้วได้แต่พระเอกไว้เรา นะครับ อุ๊ยอันนี้แน่นไว้ แน่นเหมือนไม่อยากออกเราต้องฉีกอย่างนี้ ไม่อยากออกต้องเป็นอะไรพิเศษพิเศษแน่นอน อุ้ยชนกล้องเลยเห็นไหมเนี่ยต้องพิเศษแน่นอนครับเดี๋ยวคอยดูนะ สรุป <laughs> พิเศษยังไงวะเนี่ยเหรียญซ้ำด้วยเนี่ยเห็นไหม เหรียญซ้ำด้วยเนี่ย แป๊บนึงนะครับ นี้ มังกรบ้างเหอะโอ้โหมังกรไม่มีเหรอปกติมันมีมังกรไม่ใช่เหรอถ้าจำได้อ่ะ ฮะ โอเค เหรียญทองครับเหรียญทอง เหรียญทองครับ ฟรึบ เบอร์17ครับผม สวยสวยสวย นะครับหลังที่3ห่อสุดท้ายนะครับ ห่อสุดท้ายนะครับ สุดท้าย ทำไมมันแน่นอึ๊บโอ้ยโทษทีนะครับถ้ากล้องสั่น อย่าอ้วกกันล่ะปึ๊บ ซุปเตอร์เวจิโต้นะครับ สวยๆเฮ้ยงานมันดีนะผมว่างานมันโอเคเลย ไปเดี๋ยวผมเหลืออีกลังหนึ่งลังสุดท้ายนะครับลังที่4ไปมาครับอีก12เหรียญ มา เรามาเริ่มแกะกันเลย เหรียญแรกนะครับของลังนี้ฟึบ ได้เหรียญเงินนะครับนี่ลายนี้นะ สวยไหม เหรียญต่อไปครับ ปึ๊บปึ๊บ แกะยากแกะเย็นจังวะ นะไม่เหมือนโอเดนย่าเลยแกะง่ายง่าย แป๊บหนึ่งผมไปแกะก่อน แกะยากอย่างนี้ต้องมังกรแล้ว ปึ๊บโอ้โหซ้ำเหรียญซ้ำ เหรียญซ้ำอีกแล้ว เอ้ยอันนี้สีฟ้ามาเลย สีฟ้ามาเลยเห็นขอบฟ้ามาเป็นเหรียญอะไรเอ่ย ฮึบ ฮึบโอ้ นี่นะครับในเหรียญนี้ ฟึบมังกรไม่โผล่ให้หน่อยเหรอ พิคาโล เอ้ยแต่ไอ้ลูกแก้วดราก้อนบอลพอออกแค่นั้นมันก็ไม่ออกรังอื่นเลยนะ ออกแค่รังนั้นรังเดียวและรังนั้นมีทองแล้วก็ลูกแก้วดราก้อนบอลเยอะคือว่ามันขะกันแบบว่ารังหนึ่งไม่มีพิเศษอะไรอย่างนี้เลยนะคือแบบว่ารังแรกนี่พิเศษเยอะมากเลยนะคือเขาขะกันจริงๆนะสุ่มแรนดอมนะครับ เห็นไหม ขอแค่มังกรเองอะ ให้ไม่ได้เหรอ ก็ว่าอะไรเห็นเขาบอกว่ามันหายากนะ ฮึบ <laughs> คิริลินแต่ก่อนชอบมากเลยนะ เมื่อก่อนมีโมเดลด้วยนะโมเดลตอนเด็กๆอ่ะผมมีโมเดลของเล่นตัวเล็กๆอ่ะ มีนะ มังกรไม่ใช่ว่ะเอ้ย บูได้บูนะ ยังไม่มีบูออกเลย นี่ได้บูเป็นตัวแรกเลยนะ นอกนั้นออกแต่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นนะ อันนี้คือเหรียญธรรมดาคือเหรียญเกลือสุดใช่ไหม น่าจะเหรียญเกลือสุด ผมว่า นี่ ธรรมดานะครับ อันนี้น่าจะออกยาก ออกยากนะขอเหรียญดีๆสักเหรียญเถอะ ขอมังกรไม่ได้เหรียญดีแล้วมันก็เหรียญดีหลายเหรียญแหละที่ออกทองนะครับ แต่ผมเหรียญดีๆของสำหรับผมคือ มังกรมา ไม่มังกรให้ผมเลยนะ มันจะหมดแล้วนะเนี่ยเหลือ2อันสุดท้ายนะครับมา2อันสุดท้ายมังกรจะออกไหม มังกรจะออกไหมมังกรจะออกไหม มังกรจะออกไหม มังกรจะออกไหมไม่ออกครับ มาเดินทางมาถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ไป จบคลิปเลยดีกว่า <laughs> ล้อเล่นนะ เหรียญสุดท้ายนะครับ โอ้ยเห็นขอบทองว่ะ เราปิดจบด้วยทองสวยงามครับผม ดูซิว่าจะเป็นเหรียญที่ผมมีหรือยังนะครับ ฟรึมโอ้ยตามมีแล้วนะครับจบด้วยทองนะครับผม ก็ คลิปนี้ เป็นทองบ้างเงินบ้างแต่ตามเป้าหมายที่อยากได้ มังกรไม่ได้นะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้ ก็ ขอถ่ายรูปก่อน <laughs> โอเคครับ ก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับแนวนี้ อ้าวแป๊บนึงนะ นี่นะ ก็ถือว่าโอเคถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้เหรียญมาเล่นกันแบบเยอะแยะไปหมดเลย โอเคครับมา จบคลิปนะครับก็เหรียญทองก็มีมาบ้างนะครับ นี่ แล้วก็มีลูกแก้วนะครับ เหรียญทอง ผมว่าจะเอาไปโชว์ดีกว่าไม่ขายละ มันสวยดีนะผมว่ามันสวยเหมือนการ์ดเลยนะพวกเหรียญพวกเนี้ยเห็นไหม สวยเลยอ่ะ ก็โอเคครับ แล้วก็มีเนี่ยได้นี่มา ตึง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  <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ EP หน้าว่าจะเป็น EP ที่รีวิวอะไรหรือเป็นพาเที่ยวหรืออะไร ไม่รู้ด้วยคลิปนี้ว่าจะลงเสร็จเมื่อไหร่ เอ้ย ว่าจะลงเมื่อไหร่ ตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่ดีกว่า โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ ดูตาผมสิ นี่กะว่าจะไปรีวิวอีกกล่องหนึ่งนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้รีวิวเปล่า ผมขอนั่งพักก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ